ปืด ไปเดี๋ยวพาขึ้นดูวัดถ้ำเขาย้อย บรรยากาศร่มรื่นดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ มีมีกรงเลยนะกรงสำหรับใส่รองเท้า ป้องกันไม่ให้ลิง ลิงขโมย
เย็นหรือเปล่า
ร้อนเนี่ยร้อนเท้า
ข้างในเย็นเย็น
เย็นข้างในเย็นแต่นี่ตอนนี้ร้อนเท้า ห้ามปิดทองห้ามปิดทอง พุทธไสยาสน์วัตถุมงคลด้วยตัวนี้ วัตถุมงคล นี่รอยพุทธบาทจำลอง ไหว้พระดู จะพาดูให้รอบเลย เข้ามาแล้วเนี่ยก็ดูให้ให้คุ้ม ทางขึ้นวัดถ้ำเขาย้อยนี่ มีลิฟต์ด้วยนะ สำหรับคนพิการนะเนี่ยตัวนี้ วัดถ้ำเขาย้อย ไสยาสน์ ปืด ไป ไปเดี๋ยวพาขึ้นดูวัดถ้ำเขาย้อย จืด ดูบรรยากาศภายในเนี่ยจะเป็นไงบ้าง อืมวัดถ้ำเขาย้อย บรรยากาศร่มรื่นดีนะ ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยเนี่ยเป็นข้างในจะเป็นพระนอนข้างในใช่ไหม พระนอนข้างใน อันนี้ ต้นมะขามกี่ปีเนี่ย น่าจะอายุยืนนานแล้วมะขามเนี่ย มะขามอายุพันปีวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เข้าไปวัดข้างในกัน
เดี๋ยวรอแป๊บ
ตัวนี้นะถ้ากี่รองเท้านะ ตัวนี้อะไรเนี่ย ก็ถอดรองเท้าเดี๋ยวเขาขึ้นไปนั้นข้างบน ไป โอ้ถอดรองเท้า วันนี้ จืด มีมีกรงเลยนะกรงสำหรับใส่รองเท้า ป้องกันไม่ให้ลิง ลิงขโมยหรืออะไร ตึบ ไป ล็อกไหมไม่ล็อกหรอก ไป ขึ้นประตูไหนประตูไหนก็ได้เนาะสองประตู
น่าจะทะลุ
จ้ะ
ด้วยกันมั้ง
จ้ะ
อุ๊ยสัมผัสได้ถึงความเย็นหรือเปล่า
ร้อนเนี่ยร้อนเท้า
ข้างในเย็นเย็น
เย็นข้างในเย็นแต่นี่ตัวนี้ร้อนเท้า ไป อืมข้างในนะจะถอดหมวกก่อน เข้าวัดเข้าวาต้องถอดหมวกไป เข้ามาข้างในเย็นมากเลยนะ น่าจะน่าจะมีแอร์ใช่ไหม
นี่พัดลม
โอ้พัดลม พัดลมโอ้ ปิ่นโตเสบียงน้ำมนต์พุทธมนต์ อืม ดู พระนอนห้ามปิดทองห้ามปิดทอง พุทธไสยาสน์ ไป เดินดูรอบรอบ
ได้
ไปขึ้นมาก็มีดอกไม้ธูปเทียน ตรงนี้ทำบุญแล้วทำบุญดอกไม้ธูปเทียนเราจะไหว้พระตรงนี้ก็ได้ขึ้นมานะ ตรงนี้ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ จะปิดทองก็ตรงนี้ ร่วมวัดทำบุญนี่อันนี้พุทธไสยาสน์ ปางนอนนะ ตัวนี้ ขึ้นมาตัวนี้ เดินดูนี้จะมีอะไรบ้าง ขึ้นมาอันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลด้วยตัวนี้ วัตถุมงคล ตรงนั้นน่าจะเป็น ไอ้รอยพุทธบาทใช่ไหมตรงนั้นรอยพุทธบาทจำลอง ดูข้างบนจะเป็นไฟสีม่วงสวยไหม อันนี้รอยพุทธบาทจำลอง ทำบุญได้นะตัวนี้นี่ก็จะเป็นรอยกระทงเทียนไหมน่าจะกระทงเทียน ตรงนี้
เย็นจริงเลยใช่ไหม
ใช่ รอยกระทงเทียนใช่ตัวนี้ ไป เราจะลงไปดูข้างบนเราขึ้นข้างบนตรงนั้นจะมีอะไร ที่เห็นต่างๆนี้ไม่ไม่เป็นไรนะคือเพราะว่า <laughs> น้ำหยดลงมาตอนนี้น้ำย้อยหยดลงมาข้างบนละมันจะฝนตกแล้วน้ำมันขังหยดลงมาก็เลยต้องมี
หนูนึกว่าเป็นธรรมชาติของหินงอกหินย้อยเนาะ
เออใช่ ก็เลยต้องเอาถังมารองน้ำไว้ก่อนเพื่อให้พื้นมันเปียกนะเวลาเดินมันจะได้ไม่
อืม
หกล้ม จะไม่ลื่นตัวนี้ นะ แล้วเราจะไปดู ถ้ำพระเจ้าอู่ทองก่อนนะเราไปขึ้นข้างบน นะ ทางลงถ้ำพระเจ้าอู่ทอง นี่เลยมั้ง นี่
ขึ้นไปคือทางออก
ได้ได้แค่นั้นแล้วก็ลงมาถามนะ ทางลงไหว้พระถ้ำอู่ทอง ไป เราจะลงไปละลงไปข้างล่าง ตามเส้นทางเนี่ยอืมนี่ก็ก็สวยอยู่นะ เราค่อยถ่ายช็อตนะ แบบ ปื๊ดมาเจอเออได้ได้ไป นี่ลงมาข้างล่าง
แลกเหรียญบาทได้นะคะทำบุญวันเกิดเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ
ครับผมอันนี้พระเจ้าอู่ทองพระเจ้าอู่ทองนี่
จำได้เกิดวันอะไรใส่ชื่อวันเกิดแล้วก็น้ำมันเติมตะเกียงเลย
อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ทำบุญนะอันนี้ เออ
เหรียญแรกเหรียญท
มีทำบุญตามวันเกิดได้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะมี อะไรตั้งแต่ไหนวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวัน
เขา
วันเสาร์แล้วใช่ไหม
วัน
แล้วก็มี ตัวนี้ มีอะไรพระเกศใช่ อืม เติมน้ำมันตะเกียง
อันนี้คือเดินได้อยู่ไหม
น่าจะได้เดี๋ยวขึ้นมาด้วย ปื้อ สวยไหม ที่ขึ้นจะขึ้นมาดูตัวนี้ ตัวนี้ ได้แค่นี้แค่นี้อืม นี่ คือ ได้แค่นี้
อ๋อเก็บแล้ว
ใส่ช็อตก่อนไหมแล้วก็ไหว้พระนี่ดู จะพาดูให้รอบเลย เข้ามาแล้วไงก็ดูให้ให้คุ้มให้รอบไป เมื่อกี้เราลงไปไหว้ พระเจ้าอู่ทองตรงนั้นทำพระเจ้าอู่ทองเอาขึ้นมาตรงนี้ มันนี่ไปไหน ตรงนี้ตรงนี้ ไป เดี๋ยวขึ้นมา น่าจะได้แค่นี้ เจ ข้างบนมีอะไรไหม น่าจะหมดแล้วพอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไป ออกข้างนอกลงไปละ ร้อนได้เรื่องไหม <laughs> ไป